ไปที่ไต้หวันนะครับกู้ภัยเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากไต้ฝุ่นโคอินุที่เบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1รายบาดเจ็บกว่า300คนครับ อิทธิพลของไต้ฝุ่นโคอินุที่มีความรุนแรงระดับ 4 พัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของไต้หวันเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดพายุฝนตกหนักและลมกระโชกแรงนะครับ ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกมาเลยอิทธิพลของพายุลูกนี้สร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนอาคารและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมากเสาไฟฟ้าหลายต้นหักโค่นส่งผลให้ประชาชนเกือบ 330,000 ครัวเรือนไม่มีไฟฟ้าใช้และคงต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2 วันในการซ่อมแซมขณะเดียวกันมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย1รายบาดเจ็บกว่า300 คนแล้วครับ